สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรก็จัดที่เวทีมวยฐานทัพอากาศนะครับดูทูปเตมีนั่นแหละนะครับจัดเป็นประจำอยู่แล้วถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18นะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ก็มีคู่หนึ่งที่มันต้องบอกว่าคาราคาซังพอสมควรเพราะว่ามันเรื่องของน้ำหนักที่มันลดไม่ได้แหละนะครับมันลดเยอะก็อาจจะต้องมีการเคลียร์น้ำหนักกันใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็ลงล็อกลงตัวเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปดูกันว่าผมเนี่ยคัดมาเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดเต็มตีน3รายเนี่ยให้ใครกันบ้างขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับขอบคุณทาง ST22 เป็นอย่างสูงนะครับมาไล่เรียงพูดคุยกันดูกันนะครับเริ่มต้นกันก็คู่ที่ว่าเลยแล้วกันนะครับคู่ที่2ของรายการนะครับฤทธิเดชนะครับ อุดนครอุบลนะครับเจอกับเดชพิชิตไอ้เจ้าแดนพิชิตนะครับ เฟียสปทุมหรือว่าแดนพิชิตดร.แก้วนะครับดร.แก้วนนทบุรีนะครับ108ปอนด์เท่ากันเนี่ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเคลียร์น้ำหนักอะไรยังไงกันบ้าง นะครับซึ่งทางด้านเจ้าฤทธิเดชเนี่ยมันมา 113.2 ลด 5.2 แต่ผมว่าน่าจะลดไม่ได้เท่าพิกัดหรอกนะครับก็ผมมองว่าการที่มันลดเยอะอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับแม้ว่าเลทจะตั้งต่ออยู่ที่ทางด้านในเจ้าฤทธิเดชนะครับหรือว่าฤทธิเดชเนี่ยนะครับตั้งต่อก่อน19ผมว่า ลดเยอะน่าจะไม่ฟื้นน่ะจัดไปที่ฤทธิเดชแล้วกันแต่ถ้าฟื้นในกระทืบแน่นะครับแต่จัดไปที่ทางด้านในเจ้า แดนพิชิตก่อนแล้วกันนะครับจัดไปที่แดนพิชิตแดนเซนจูรี่ไอ้ตัวนี้แหละตัวเดียวกันนะครับส่วนคู่ที่จะให้ต่อมาเป็นคู่รองรายการครับยอดมณีนะครับสวนจากคาเฟ่นะครับเจอกับทนายเจ้า3ต่อนะครับสบุรณชัยนะครับ105ปอนด์เท่ากันยอดมณีเนี่ยมาลดไป 0.8 ส่วนนั้น3ต่อมาลดเป็น 1.2 เลทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้า3ต่อต่อ54นะครับ3ต่อต่อ54นะครับยอดมณีนะครับ สวนจากคาเฟ่หรือว่าไอ้เจ้าสันติราชเอาเมืองกันตรังตัวเดียวกันนะครับคนสตูลซ้อมอยู่ใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับ29ปีแล้วนะครับปล่อย51นะครับแต่น้ำหนักกระเปียกเดียวเองนะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับฟอร์มเนี่ยมีชนะ5จาก5ไฟนะชนะไปถึง4แพ้1นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพลิกชนะน็อกมาด้วยส่วนแน่เจ้า3ต่อนะครับ สบุรชัยหรือว่าเงาะบางกะปิอภิชาติมวยไทยยิมตัวเดียวกันนะครับคนลำปางนะครับซ้อมอยู่สบุรณชัยนะครับที่ลำปางนี่แหละอายุ18นะครับก็ผู้ใหญ่ต่อยกับเด็กอะนะครับสูงยาวนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับได้เวทนะครับแล้วก็ฟอร์มหลังช่วงหลังนี่ก็1 2 3 4 5นะครับ6ใช่ไหม6ไฟเนี่ยชนะ4แพ้2นะครับส่วนตัวผมไปที่ กระดูกขัดมันอย่างทางด้านเจ้า ยอดมณีแล้วกันนะครับยังไงดูดีกว่าจับไปที่ยอดมณีก่อนแล้วกันออกรองไป นะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกของรายการครับโคชสิทธิ์นะครับพักยก118เจอกับทนายเจ้าเพชรปรีชานะครับส.การไฟฟ้า112ปอนด์เท่ากัน คชสิทธิ์ลดจุด4ส่วนเพชรปรีชาลดจุด6เลทเปิดคชสิทธิ์ต่อ19คชสิทธิ์ถ้าใช้ยาสัตว์เนี่ยนะครับหรือว่าพักยก118เนี่ยนะครับไอ้เจ้าหยกทองปิ่นสินชัยตัวเดียวกันเนี่ยแหละนะครับน้องหยกเงินคนสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่วอุรชานะครับ26 ปีนะครับน้ำหนักไปปล่อย54 กิโลนะครับมวยเข่ายัดไส้นะครับขวางหน้าค้ำดันแทงดีนะครับบูดูดันเก๋าเกมนะครับช่วงหลังเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีแพ้คะแนนให้กับเพชรเอกเกตจำรูนมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับส่วนทางด้านในเจ้าเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าหรือว่าป่วนอีสานเด็ดเพชรสีทองนะครับรักทุกคนสอลูกบุญมีนะครับรักทุกคนลูกบุญมีนะครับตัวเดียวกันนะครับคนอุบลนะครับซ้อมอยู่สอการไฟฟ้าที่อุบลอายุ 18 ปีนะครับน้ำหนักปล่อย 55 นะครับมวยครบเครื่องนะครับสไตล์ประเภทเดียวกับเสกสรรเลยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับล่าสุดนี่ชนะกันมาติดๆ5ไฟรวดแล้วนะครับล่าสุดชนะน็อกลมโชยนะครับผมจัดไปที่เพชรปรีชาเลยนะครับวันนี้ดูแล้วออกรองทุกคู่เลยนะครับก็จะมีสรุปให้นะครับผมจะมี รองแดนพิชิต รองไปที่ทางด้านในเจ้ายอดมณีนะครับแล้วก็รองไปที่ในเจ้าเพชรปรีชานะครับวันจันทร์มันมักจะพลิกอยู่แล้วแหละนะครับฉะนั้นเราออกรองไปทั้ง3คู่เลยนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับก็ยังไงถ้าถูกใจก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ผมแชมเปี้ยนขอตัวลาไปก่อนไปละสวัสดีครับ